สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ วันนี้ มาหาสีดอน้อยครับกับสีดอดาวแล้วก็เอาทรายมาลงให้สีดอน้อยกับสีดอดาวตั้งแต่เช้าครับมา มาหาแล้วก็มาเอาทรายลงให้ครับนี่ครับสีดอน้อยก็ยืนกินหญ้าบนกองทรายครับพอดีป้าติ๊กเกลี่ยกองทรายให้แล้วครับ ไว้ให้สีดอน้อยนอนกลางคืนนะครับดูครับ วันนี้ก็เกลี่ยให้เรียบร้อยครับ ได้ ได้นอนสบายเลยครับเพราะว่ามีกองทรายแล้ว ก็ฝนตกมาก็ไม่เฉอะแฉะนะครับเพราะว่าทรายยิ่งฝนตกมาก็จะ ไม่แฉะนะครับเพราะว่า น้ำก็ไหลออกไปทรายก็อยู่บนนี่ก็สบายเลยครับทีนี้ ไม่มีเฉอะแฉะแล้วครับผม นี่ก็สีดอน้อยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับผม อ้วนมากครับกินสับปะรดแล้วก็มีทรายครับยืนบนกองทรายนะครับ นี่ครับนู่นก็สีดอดาวครับอยู่ไกลๆนู่น ขอบคุณ พี่ต้อมนะครับแล้วก็พี่วรพลชาญพาณิชย์นะครับที่ เอ่อเอ็นดูซีโดสองเชือกนะครับที่ ให้ทรายลงคนละรถนะครับ ก็สั่งทรายให้ดาวกับน้อยคนละรถขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ต้อมขอบคุณพี่วรพลชาญพาณิชย์ด้วยครับขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับผม ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ นี่ครับสีดอน้อยอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ อ้วนมากแล้ว หายตกมันแล้วก็กินเต็มที่เลยครับ สับปะรดของดาวกับน้อยก็ มาแล้วนะครับ มาส่งเมื่อเมื่อวานครับผมสับปะรดของดาวกับน้อย ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือสับช่วยเหลือค่าสับปะรดให้ดาวกับน้อยด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านที่ เอฟ ซี อยู่ที่สุพรรณครับผม ท่านได้ช่วย ค่าสับปะรดให้น้อยกับดาวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับไปหาดาว ครับผม นี่ นะครับไปดูดาวก่อนดาวได้ที่นอนสบายแล้ววันนี้ ได้ มี เอฟ ซี ท่านใจดนเอ้ยท่านใจดีพี่ต้อมกับพี่วรพลครับ ท่านได้ลงทรายให้คนละรถ นี่ครับ นี่ก็เป็นสับปะรดที่เพิ่งลงให้ดาวเมื่อวานนะครับ ต้นสับปะรดสวยมากครับนี่ครับกองสับปะรดที่ลงให้เมื่อวานนี่ครับต้นกองสับปะรดสวยมากนะครับได้เยอะมากด้วยครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับถูกใจดาวกับน้อยแล้วครับกินเต็มที่ครับผม ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่อยู่จากที่อยู่สุพรรณครับที่ เอ่อสั่งสับปะรดให้ดาวกับน้อยนะครับขอบคุณมากๆครับขอให้ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับผม เนาะโอ้ดาวอร่อยไหมครับนี่ครับดูครับสีดอดาวครับผม สีดอดาวกำลังกินสับปะรดอย่างอร่อยอร่อยครับเขาชอบกินสับปะรดนะครับ นี่ครับสีดอดาว นี่ดาว อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ มาอยู่กับคุณลุงกงสุลเพิ่งเข้าบ้านนะครับนี่ไปกินหญ้ามาแล้ว แล้วก็มากินสับปะรดสับปะรดก็สวยมากต้นใหญ่ กินอิ่มดูครับท้องท้องโตกว่าน้องใหม่แล้วดาว อ้วนกว่าน้องใหม่แล้วเนี่ย กินเยอะ นี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับตัวใหญ่หนักสามตันจะเข้าสี่ตันแล้วครับ อ้วนมากคุณลุงกงสุลเลี้ยงดี ปล่อยกินหญ้าทุกวันครับกินน้ำอิ่มแล้วก็ วันนี้ก็มีทรายด้วยครับนี่ครับทรายของดาวของดาวครับผม นี่กองทรายของดาวครับไว้นอนกลางคืนครับผม คุณป้าติ๊กก็เกลี่ยให้อย่างดีครับ เกลี่ยทรายให้อย่างดีครับไว้นอนกลางคืนพอเขากินเสร็จก็กลางคืนเขาก็มานอนตรงกองทรายครับผม แผลก็หายแล้ว เหลือนิดเดียวครับ แผลก็หายแล้วครับนี่ครับ แผลก็หายดีแล้วนี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วครับ นี่ครับกองทรายของดาวครับผม คุณป้าติ๊กก็เกลี่ยให้ตอนเย็นนี้ก็นอนสบายเลยครับนอนตรงนี้เลยครับ คุณลุงกงสุลก็นี่ครับมาด้วย
สวัสดีครับ
ครับผมคุณลุงเพิ่งเอาช้างเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
ไปไปไปปล่อยกินหญ้ามา
ครับ
นี่ครับ เอฟ ซี เอ่อพี่ต้อมกับพี่วรพล
ครับ
ได้สั่งทรายมาให้ดาวกับน้อย
ขอขอบคุณมากๆครับ ที่กรุณา เอาทรายมาลงให้ดาวนอนครับ
ครับผม
ครับ
ก็นอนสบายแล้ววันนี้เนาะ
ครับ
นอนสบายเลย เพราะว่าช้างเขาจะชอบเล่นทรายนะครับเวลานอนก็จะอยู่ไอชอบ
ชายมันเย็นดีไงครับทรายเย็นเลย
ใช่ครับทรายเย็นดีครับผมแล้วก็ พอมีทรายลงแบบนี้ฝนตกมาก็จะไม่มีน้ำขังแล้วนะครับก็ไหลยาวเลยครับน้ำก็จะออกไปแล้วก็ทรายก็จะ อยู่บนนี้ก็พอดีครับดาวก็ได้นอนสบายครับ ได้นอนบนทรายพอออกไปกินหญ้าสับปะรดตรงนู้นเสร็จก็จะกลับมานอนข้างนี้นะลุงเนาะ
ครับ
กลางคืนก็นอนบนทรายสบายเลยครับแผลก็หายแล้วครับ แผลก็หายแล้ว อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับนี่ครับสีดอดาว วันนี้ได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูว่าดาวได้ทรายได้นอนสบายแล้ววันนี้ นี่ก็ลงสระมานะครับนี่คุณลุงบอกว่าไปอาบน้ำลงสระ
ลงลงสระทุกวันครับลงเล่นน้ำทุกวัน
ครับพอวันนี้อากาศร้อน ดาวก็ไปว่ายน้ำส่วนตัวครับที่สระน้ำครับไปเล่นน้ำส่วนตัวมา ดูครับตัวดำเลยครับ มีสระน้ำส่วนตัวนะครับดาว ก็ได้อาบน้ำได้กินหญ้าเต็มที่สุขภาพร่างกายของดาวก็สมบูรณ์ หายจากอาการตกมันทุกอย่าง นี่คือการดูแลของคุณลุงกงสุลกับป้าติ๊กครับ กับซีดอสองเชือกที่ท่านที่ลุงกงสุลกับป้าติ๊กดูนะครับ ก็ เลี้ยงอย่างดีเหมือนลูก เหมือนคนในครอบครัวครับ ช่วยดูแลทุกอย่าง นี่ครับดูความอ้วนครับอ้วนกว่าน้องใหม่แล้วดาว กินเยอะจนอ้วนกว่าน้องใหม่แล้วเนี่ย ดูเนื้อหนังนะครับ ความสมบูรณ์ของเขาครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากครับอยู่กับลุงกงสุล สุขภาพเขาก็ดีครับสุขภาพจิตก็ดีครับ ถึงจะตาบอดก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็มีความสุขอยู่กับคุณลุงกงสุลครับแล้วก็ ป้าติ๊ก ได้กินหญ้าเต็มอิ่มได้นอน หลับสบายมีทรายดีๆให้นอนครับผมมีกองทรายให้นอน ก็มีความสุขแล้วเนาะดาวเนาะ ได้ไปอยู่กับคุณลุงกงสุลไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ทีนี้ก็ดาวก็จะมีแต่ความสุขไม่ลำบากแล้ว มีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเอ็นดู สงสารดาวกับน้อยแล้วก็น้องใหม่ด้วย พี่พี่ เอฟ ซี เขาก็เอ็นดูดาว ก็ให้ เอฟ ซีทุกคนครับมีแต่ความสุขมากๆเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่
อาหาร
เอ่อเอ็นดูดาวขอให้มีความสุขมี เงินมีทองเยอะๆครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
วันนี้ผมก็มาสองรอบครับมาหาลุงมาตอนเช้ารอบหนึ่ง มาสั่งทรายลงให้ พอสั่งทรายลงเสร็จก็ กลับบ้านไปดูน้องใหม่เอาน้องใหม่ล่ามกินหญ้าอาบน้ำให้น้องใหม่เสร็จก็มารอบสอง มารอบสองเนี่ยครับมอไซค์มา <laughs> ไกล
รถมันเยอะมาก
ขับมอไซค์มาตอนเย็นครับ เพราะรถมันเยอะครับช่วงตอนเย็นนักเรียนเขาเลิกเรียนนี่ครับ รถเยอะก็ต้องเอามอไซค์มาครับมันสะดวกครับก็มาหาลุงกับป้า มาดูกองทรายของดาวกับน้อย แล้วก็จะได้ถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี ทุกคนเห็นว่าดาวกับน้อยได้ที่นอนสบายแล้วได้ทรายนอนแล้ว พอที่นี่ก็ฝนไม่ตกมาสี่วันห้าวันแล้วครับก็ดีครับฝนไม่ตกครับห้าวันแล้ว
ห้าวันแล้ว
ก็มานั่งรอคุณลุงเพราะว่าคุณลุงยังเอาช้างไปปล่อยกินหญ้า ก็นั่งรอคุณลุงให้คุณลุงเอามาคุณลุงเขาก็จะมาค่ำๆหน่อยครับเพราะว่าเอาช้าง ซีโร่สองเชือกไปกินหญ้ามาไปปล่อยกินหญ้าในทุ่งนาทุ่งทุ่งว่าง ทุ่งกว้างครับที่ใหญ่ๆมีหญ้าเยอะๆแกก็ไป ปล่อยนั่งเลี้ยงอยู่ ทุกวันครับแกต้องไปปล่อยแบบนั้นให้ช้างของแกได้กินได้อยู่ เต็มอิ่ม ช้างอยู่ที่พัทยาก็พอที่จะหาเกี่ยวได้นะครับตามป่าตามเขาหญ้าเยอะอยู่ครับเพราะว่าปีนี้ฝนดีครับก็มีหญ้าขึ้นตามลำคลองตามอะไรแล้วก็ตอนเช้าๆเราก็ไปตัดได้ แต่ถ้าอยู่แถวบ้านเราเนาะครับแถวสุรินทร์หรือแถวชัยภูมิตอนนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
ไม่มีหญ้าแล้ว แล้ง
มันแห้งแล้งมากนะครับแถวพัทยาฝนตกแต่แถวบ้านนอกแถวสุรินทร์แถว เขตชัยภูมิฝนไม่ค่อยตกนะครับข้าวก็ตายหมดแล้วแต่ ช้างก็เยอะครับที่สุรินทร์ครับแล้วก็อาหารการกินก็อาจจะไม่เพียงพอเหมือนที่อยู่พัทยานะครับ พัทยาสับปะรดก็ถูกครับเพราะว่าเราอยู่ติดกับ แหล่งสับปะรดเลยครับก็ต้นสับปะรดก็ถูกด้วยครับไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ก็ได้อยู่แบบนี้ไปก่อนครับเราไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะได้ทำงานครับ แต่ก็ต้องขอบคุณ FC ที่เอ็นดูครับที่ช่วยเหลือค่าสับปะรดให้ดาวกับน้อยแล้วก็น้องใหม่มากๆครับผม ก็ขอบคุณ FC มากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงกงสุลคุณป้าติ๊ก แล้วก็ดาวน้อยแล้วก็น้องใหม่ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆครับ ถ้าจะติดตามก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดแชร์เยอะๆครับ กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับสีโดดาวตอนเย็นๆครับผม ก็ได้พา FC มาดูครับความสมบูรณ์อ้วนท้วน ดาวก็มีความสุขได้นอนบนทรายได้กินสับปะรดต้นสวยๆนี่ครับ
มีทรายแล้ววันนี้
ความเป็นอยู่ของเขา ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เอ็นดูนะครับ ถ้าจะติดตามก็ติดตามที่ไหนลุง
อ๋อครับ
ช่องอะไร ช่องน้องใหม่แฟมิลี่
แฟมิลี่ครับ
ใช่
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ